สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับในช่วงรีวิวของสะสมผมนั่นเอง อันนี้นี่อยู่ข้างหน้านี้แหละแตกต่างจากที่ผ่านมาหน่อย <laughs> อันนี้คือของ ชิ้นหนึ่งที่เรียกได้ว่าผมรอมานานมากนะครับ รอมาเกือบครึ่งปีเลย <laughs> ตั้งแต่ภาพดีไซน์มันออกก็แบบเฮ้ยมันเจ๋งมันสวยมากนะครับ อันนี้คือ figure แหละ figure หุ่นยนต์นะครับ จากเรื่องอะไรก็ไม่รู้เนาะแต่รู้แค่ว่า น่าจะเป็นการ์ตูนของทางประเทศจีนนะครับ แล้วก็เจ้านี่นะครับจะใช้ชื่อว่า Kalavinka อะไรสักอย่างนะซึ่งก็ไม่รู้แปลว่าอะไรนะ แต่หลักคืออันนี้เป็นสินค้าจากจีนนะครับไม่ใช่ของญี่ปุ่นแบบที่แล้วมา แต่ความเจ๋งของมันนะครับนี่อันนี้กล่องมัน นี่ ก็จะเป็นมันแปลงร่างได้นะครับ <laughs> ใช่ ของสะสมผมทุกอย่างมันแปลงร่างได้หมดนะครับเพียงว่าไอ้เนี่ยจะแปลงร่างได้เยอะมากนะครับ จะแปลงได้ประมาณ5ร่างนะครับ ก็ ไม่สิมันทำได้6ร่างนะครับ มันมีร่างหนึ่งมาหายไปรูปหนึ่งนะครับฮะ ก็อันนี้เป็นตัวแรกนะครับของซีรีส์นี้นะครับ ออกมาเมื่อช่วงตอนปีใหม่เอง อันนี้กล่องแพ็กเกจมันกล่องมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คุณภาพกล่องเนาะอาจจะเทียบของญี่ปุ่นไม่ได้แต่ว่า สำหรับผมอะไม่ได้เป็นคนที่เก็บกล่องอยู่แล้วอะเลยไม่เป็นไรครับกล่องไปบูบี้บาร์ก็ไม่เป็นไรแต่ของข้างในขอให้มันปกติก็พอ แต่จริงแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าตอนที่ผมแกะออกมาจริงๆอะ มันจะมีกล่องน้ำตาลนะครับ หุ้มทีนึงแล้วในกล่องน้ำตาลก็จะมีอีกกล่องเนี้ยแล้วระหว่างกล่องน้ำตาลกับกล่องเนี้ยมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะไอ้ตุบๆพลาสติกอะตัวกันกระแทกครับหุ้มไว้ทีนึงคือ มันหุ้มมาหลายชั้นมากนะครับคือร้านเขาหุ้มมาละกล่องใหญ่อะร้านใหญ่รอบนึงเปิดมาเจอไอ้กล่องน้ำตาลนั่นแล้วก็เปิดกล่องนี้ทีนึง นั้น แพ็กเกจอะผมนับว่าทำได้ดีมากเลยนะ ไม่ใช่แบบ ดูมันห่วยๆนะถือว่ามันเขารักษาของข้างในดีนะครับอันนี้ผมเอาของมาหมดแล้วนะครับ ทีนี้ไอเนี้ยมันเด็ดตรงที่ว่าอันนี้นะครับนี่ อันนี้คือฉากนะครับนี่ที่เขาให้มา เห็นไหม อันนี้จะเป็นฉากใสๆเป็นแผ่นพลาสติกนะครับมีมันๆหน่อยน่าจะเป็นน้ำมันเนาะ อ๋ออย่างนี้ถูกแล้ว อันนี้ก็เป็นฉากดำนะครับนี่ คือมันวางซ้อนกันอ่ะคืออันเนี้ยใช้เป็นฉากโชว์ได้นะงั้นใครทำฉากได้อ่ะ ก็ทำได้แหละแล้วก็ มีอันนี้คู่มือนะครับนี่ ภาพวาดสวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะครับดูดี คู่มือเป็นสีสีทั้งเล่มนะครับมี20กว่าหน้านะครับมีเป็นการ์ตูนเลย อ่านไม่ออก <laughs> ภาษาจีน นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่บอกว่าเนี่ยของในกล่องมีอะไรบ้างนะครับละ เด็กๆเริ่มโวยวาย ช่างหัวมันไป ก็หลักๆเนี่ยในกล่องอ่ะจะมีตัวยานนะครับตัวเครื่องบินนะครับที่เป็นหุ่น มีอาวุธมาให้ครบเลยนะเกินแล้วมั้งเนี่ยมีตัวกัน pod นะมี missile ที่เป็นโดรนแล้วก็ปืนสองกระบอกนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้มันจะมีพวกมือให้เปลี่ยนมาด้วยนะครับ นี่แล้วนี่ก็เป็นคู่มือแปลงร่าง เรื่องงานดูการแปลงร่างอ่ะอาจจะดูยากนะผมว่ามันไม่เคลียร์เท่าคู่มือแบบของที่ญี่ปุ่นทำอ่ะอันนั้นมันจะละเอียดนะครับแต่เนี้ยอ่ะอันนี้อย่างหนึ่งชมเชยคือ คุณเห็นว่าเขาทำเป็นสามมิตินะครับ แล้วในสามมิติคุณเห็นเขาแบ่งสีไว้ให้ คือแบ่งสีตามชิ้นส่วนที่มาเอามาประกอบกันเป็นผลงานชิ้นนี้แหละนะครับ เลยทำให้เราดูรู้ออกแหละว่าไอ้ชิ้นนี้คือตรงไหนตรงไหนนะมันดูไม่งงเนาะ นี่แล้วนี่ภาพดีไซน์นะครับ อันนี้ก็การแปลงร่างเลยแต่แปลงร่างปั๊บปั๊บเดี๋ยวเราจะแปลงให้หมดในคลิปนี้เลยทีเดียวนะขี้เกียจทำแยก นี่อันนี้ก็ร่างแปลงนะก็จะมีร่างเป็นยาน D15 D15 T20 นะครับF40 นะครับแล้วก็ Hovercraft Mode ซึ่งถามว่าไอ้สามลำเนี้ยไอ้สามร่างเนี้ยต่างกันนะอันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> มันไม่ แต่ถามว่าส่วนตัวผมชอบไหนนะในภาพเนี้ยผมชอบ โหมดนี้มากกว่านะมันดู เท่ดีนะครับอันนี้ก็โอเคแหละนะครับนี่ อันนี้คือสาธิตแต่ว่า เป็นกรอบนะครับคือ มันอย่างนี้นะครับไอฉากหลังสีดำเนี่ยก็คือไอแผ่นสีดำนี่แหละนะครับ ไอใสๆนี่คือที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ไอที่พื้นเนี่ยก็คือคู่มือนะครับนี่ คู่มือเราเอามาเป็นฐานรองได้ทีหนึ่งเห็นว่ามันจะ เป็นเหมือนโฮโลแกรมมาให้นะครับเฮ้ยคือแม่งเจ๋งมากคือใช้ทุกอย่างในกล่องได้อย่างโคตรคุ้มอ่ะ ปกติเราแกะมาใช่ไหมถ้าใครที่แบบดูรีวิวแล้วอะไรเงี้ยคู่มือเราก็จะเก็บทิ้งไปโยนทิ้งไปไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมอันนี้คือคู่มือคุณเอาแบบ มาใช้ประโยชน์ได้ต่อได้อ่ะมัน ผมว่ามันเจ๋งนะแล้วก็อันนี้โปรโมทตัวถัดไปตัวอะไรไม่รู้นะครับเราให้ออกมาก่อนจากก็ซื้อ <laughs> แต่ผมเดานะคือ มันคือตัวเดียวกับตัวนี้แหละเขาดูจากภาพเงาดำแล้วเนี่ยขาหัวแล้วตัวเหมือนกันนะครับแต่น่าจะเปลี่ยนแค่ชิ้นนะครับ อันนี้ใครก็ไม่รู้นะครับหน้าคนขับมั้งนะ แล้วก็เนื้อเรื่องบาบาบาอ่านไม่ออกนะครับหมดเล่มฮะ โอเคไปดูตัวงานกันดีกว่า โอเคแกะมาแล้วนะครับนี่ ของทั้งหมดมีอยู่แค่นี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้ซองหนึ่ง <laughs> อันนี้คือมือนะครับสำหรับเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นมือถืออาวุธแล้วก็มือท่าต่างๆซึ่ง สำหรับการถืออาวุธเนี่ยก็จะเป็นอาวุธแบบชนิดอื่นนะครับซึ่งไม่มีอยู่ในกล่องนะน่าเป็นพวกแบบ เอาชิ้นนู้นมาใส่เอาของกันดั้มมาใส่อะไรเงี้ยนะครับก็ใช้มือของในเนี้ยเอานะครับ ก็ไม่มีอะไรส่วนใหญ่เป็นอาวุธทั้งหมดนี่แหละเอาไปติดกับตัวเครื่องได้เลยนะครับ ก็ไล่เลยนะอันนี้เนี่ยอันนี้เป็นปืนคู่นะครับนี่ ก็มีลิ่มอยู่นะครับคุณเห็นว่ามีกริปลิ่มอยู่ซึ่งก็จะเป็นลิ่มสำหรับถือแล้วก็ติดที่ตัวเครื่องนะครับ ส่วนอันนี้คือ booster หรืออะไรสักอย่างนะครับหรือว่าเป็นโดรนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ให้มา4ตัวนะครับ สุดท้ายนะครับคือชิ้นนี้นะครับอันนี้ทำมาค่อนข้างดีนะครับ เสียอย่างไม่กี่อย่างแค่นั้นเอง <laughs> อันนี้น่าจะเป็นการ pod มั้งผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ให้มาเหมือนกันทั้งหมด4อันนะครับ มันเอาทั้งหมดนี้ติดเข้าตัวเครื่องได้เลยเนาะ โอเคแล้วก็นี่คือตัวหลักนะครับ ตัวยานของเรานี่นะครับ Kalavinka อะไรไม่รู้ หัวขนาดก็ค่อนข้างจะพอดีมือนะแต่สำหรับผมว่ามันเล็กไปนิดนึงนะครับ ถ้าเทียบฝ่ามือผมก็ฝ่ามือผมพอดีนี่แหละ ถ้าคุณถามว่าเอาไปเทียบกับ กันดั้มล่ะนะครับพลาสโมจะขนาดเท่าไหร่ มันก็จะใหญ่กว่า1:144นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เท่ากับ1:100นะครับมันอยู่ก้ำกึ่งอ่ะนะ แต่รายละเอียดงานเนี่ยใช้ได้นะครับถือว่าดีเลยด้วยนะครับ นี่เนื้อร่างงานก็จะมี landing gear นะครับ ตัวล้ออันนี้เป็นเหล็กนะครับก็ สามารถวางแล้วก็ถ่ายได้นะครับ เคลียร์นี่ก่อนดีกว่า โอเคแล้วรายงานลูกเล่นอะไรอีกนะครับ ห้องนักบินนะครับอันนี้เปิดได้นะครับมี detail นะครับให้ดูอยู่แต่ว่า เราไม่มี figure ตัวนักบินไงนะครับแต่ผมว่าก็ไม่เป็นไรหรอก นะไม่มีใครมองดูขนาดนั้น สวยงามนะ ไอพ่นด้านหลังสีเงินเงินนี้ก็หมุนได้นะเป็นแกน ball joint นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทีนี้ สำหรับร่างยานเนี่ยส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าไอ้ส่วนหัวยานเนี่ยมัน ขนานกับตัวยานมากไปนะมันน่าจะกดลงนิดนึงนะผมว่าจะดูดีขึ้น แต่ก็โอเคแหละมันดูอย่างนี้ก็โอเคแล้วเวลาดูมองจากข้างบนนะมันจะดูเหมือนว่ามันแหงขึ้นนะครับแต่จริงมันคือมัน ขนานกับตัวเครื่องพอดีนะครับนี่ โอเค landing gear เราก็สามารถพับได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะทีนี้เราจะติดตั้งอาวุธตัวเครื่องอะไรไงได้บ้างนะ ก็ถ้าติดทั้งหมดเลยเนาะ อันนี้ตัวปืน gun pod นะครับ มันสามารถติดที่ข้างใต้เครื่องนะครับตรงรูใหญ่ๆสี่เหลี่ยมนี้แล้วก็ปลายปีกได้นะครับ ซึ่งสำหรับการติดปลายปีกเนี่ยจะเป็นการหนีบนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียเพราะว่าปีกอันนี้มันใหญ่กว่าตัวร่องหนีบตรงนี้นะครับ ทำให้มันเหมือนกับว่าฝืดๆหน่อยซึ่งคุณจะเห็นรอยอยู่นะครับอันนี้คือผมพยายามใส่เข้าไปนะ มันใช้การหนีบไปเฉยนะ ก็อันนี้ต้องพยายามหน่อยตอนแกะครั้งแรกมันใส่ไม่เข้านะพอมันใส่ได้สักพักหนึ่งมันจะใส่ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ไม่ได้ มันจะมีอยู่คู่หนึ่งนะครับที่ผมสามารถทำให้มันใส่ได้นะครับ อันนี้ใส่ได้ เห็นไหมมันหนีบอยู่นี่นะครับ แบบนี้นะครับจะได้เสียงนกร้องเพลงนะครับเป็นบรรยากาศประกอบไป <laughs> โอเคทีนี้เมื่อมันหนีบอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวลิ่มนะครับ อันเนี้ยมัน เบะออกมานะครับ ซึ่งพอคุณเอาไป เอาอันเนี้ยที่ผมหนีบแล้วเนี่ยกลับใส่ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะมันจะแบบกลางๆมาหน่อยแล้วก็พลาสติกจะเริ่มขึ้นฝ้าขาวนะครับ โอเค ตัว booster นะครับคุณสามารถติดที่ปลายปีกตรงนี้ได้แล้วก็ติดตรงร่องแขนนี้ได้นะ ร้องเพลงกันใจเลย มันร้องหนึ่งตัวแล้วมันร้องกันหมดเลย โอเค เมื่อคุณเอานี่โอ้ทั้งหมดติดตั้งนะครับ มันจะเป็น full option นะครับ ดูหนาขึ้นมาทันทีเลย ข้างใต้ก็อุปกรณ์เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ข้างหน้าก็ สวยนะ ติดเยอะยังดูสวยอยู่เลย ดูอลังการงานสร้างดีนะครับ เอาล่ะนี้เราจะมาเริ่มแปลงร่างกันนะครับ ก็ จะเริ่มเรียกว่าแปลงร่างทีละขั้นดีกว่านะครับ จริงๆมันแปลงร่างข้ามไปเป็นหุ่นเลยก็ได้นะ แต่หุ่นร่างหุ่นผมจะไว้สุดท้ายสุดเพราะว่าขี้เกียจแปลงกลับมาเป็นร่างยานนะ เพราะที่เหลือเนี่ยจากที่คุณเห็นในภาพคู่มือแหละ มันเป็นร่างยานไปก่อนเนาะ โอเค ไปเลย โอเค เริ่มจากหมวดแรกนะครับ จะเป็น อะไรนะ F20 นะครับ ก็คือร่าง fighter อีกฟอร์มหนึ่งนะครับ เหมือนร่าง High Speed Fighter นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ง่ายๆครับ คือเอาส่วนนี้ซึ่งเป็นส่วนแขนนะครับ ไปซ่อนอยู่ข้างล่างจบ <laughs> ก็วิธีการปลดส่วนแขนนะครับ มันจะเป็น ตรงศอกมันเนี่ย มันจะเป็นปีก ซึ่งมันต่อกับปีกใหญ่ด้วยนะครับ ก็ให้เราทำการดึงนะครับ ปลดมาทีเดียว จึ๊ก ดังกึกหนึ่งแล้วก็หลุดมานะครับ มันดันนิดหน่อยก็หลุดแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดึงแขนมาอย่างนี้นะครับ แล้วพับไอ้แขนเนี่ย ไอ้คีบเนี่ยเข้าไปข้างในนะครับ จากนั้นหมุนแขนเนี่ยครับ อันนี้ลงมาข้างล่าง นี่อย่างนี้ แล้วก็ ไอ้ตัวสีเงินเงินเนี่ยจะเป็นแกนนะครับ ก็หมุนมาข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ดันแกนแขนนะครับกลับเข้าไป ปึ๊บ แบบนี้ ที่เหลือก็จัดๆนิดหน่อยนะครับ ดันๆซ่อนๆไว้ แล้วก็ พับแขนนะครับ รีดกับลำตัวใหม่อีกทีหนึ่ง นี่ แค่นี้ โอเค หมุนแขนมาข้างล่างเสร็จนะครับ ก็หมุนครีบข้างหน้านี้ครับ ลดองศาจริงๆทำปีกเป็นลู่หลังเนี้ยตลอดก็สวยอยู่แล้วนะครับ <laughs> เจ็ดนี่ล่างเสร็จแล้ว F20 นะครับ เหมือน High Speed Form นะครับ นี่เราก็ปรับหางเสือเข้าไปหน่อยนึงให้เหมือน เนี่ยทรงก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่แค่หมุนแขนมาข้างล่างเอง และนี่เกียร์ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังค้ำถึงนะครับ คือมันเหมือนว่าเอาแขนมาบังส่วนหัวอันนี้นะครับ ไว้ เรียบร้อย โอเค ร่างถัดมานะครับ ที่เราจะทำกันคือ hover mode นะครับ ก็เริ่มจากเอาไอ้ฝาชิ้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นโล่เนี่ยออกนะครับ ก็เขี่ยนิดเดียวนะครับ ปุ๊บ หลุดมา มันจะแกะได้อยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ หมุนแขนอันนี้นะครับ แกนแขนเนี่ยออกมานะครับ มือเพราะว่าเราจะได้ยกลำตัวขึ้นได้นะครับ นี่ก็ดันๆมาหน่อย ปุ๊บ ได้แล้ว อันนี้นะครับ คุณเห็นว่าส่วนลำตัวด้านล่าง ท่อนนี้ กับท่อนบนเนี่ยมาเชื่อมกันผ่านแกนใหญ่อันเดียวนะครับ นั่นคือจุดเด่นของตัวนี้แหละนะที่ทำให้ชิ้นส่วนมันหมุนไปมาได้นะครับ เคสเสร็จแล้วนะครับพับหางเสือลงไปก่อนเนาะ แล้วก็เอาไอ้ชิ้นเนี้ยขึ้นมาครอบข้างบนนะครับ คือหมุนเนี่ยเห็นปะแค่เนี้ยหมุน แล้วก็กดลงไปนะครับมันจะมีสลักอยู่นะครับในการล็อกแกนแต่ละตัวนะ นี่เดี๋ยวกดไปปุ๊บ เนี่ยมันก็จะอยู่ทรงนะครับไม่หลุดนะ จากนั้นไอ้แขนตรงเนี้ยที่เราเอามาเนี่ยก็พับกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็แขนท่อนบนเนี่ยเอาขึ้นมาหมุนทับข้างบนทีหนึ่ง นะครับแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็หมุนมือนะครับนี่ฝ่ามือหน่อย ที่เหลือก็จัดทรงนะครับ นิดนึงแล้วก็เอาไอ้ ชิ้นที่เป็นคีบปีกหลักของตัวแขนเนี่ยกางมานะครับ แค่นี้นี่ เรียบร้อยครับนี่ hover mode <laughs> ไม่มีอะไรหรอกก็แค่เอาส่วนห้องนักบินอ่ะขึ้นมาครอบข้างบนนะครับแล้วก็กางแขน จะเป็นก้อนดำๆอย่างนี้นะครับ <laughs> ดูแปลกๆหน่อยนะครับผมว่ามันดูไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่แล้วก็เป็นหนึ่งในลูกเล่นนะครับ โอเคโหมดถัดมาก็น่าจะเป็นอะไรอะโหมดที่20มั้งก็คือ เอาไอ้ส่วนนี้นะครับ ส่วนท่อนล่างเนี่ยขาท่อนล่างเนี่ยกลับด้านกันนะครับมาใช้มาเป็นปีกหลักก็ เอาห้องนักบินนะครับดึงออกมาแกะเหมือนเดิมนะครับ แขนอันนี้เอา ตบไปก่อนนะครับปึ๊บ อ่ะ ดึงมาให้อยู่ในสภาพแบบนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ทำการยกไอ้ชิ้นเนี้ยขึ้นมาครอบ ไอ้ข้างบนนี้แทนนะครับก็คือหมุน180 องศานะครับ แบบนี้นะครับเก็บไอ้นี่ไปก่อน ปึ๊บ หมุนมาแล้วเราก็กดลงไปเนี่ยจะเป็นการล็อกนะครับ จากนั้นส่วนแขนเนี่ยพับกลับเข้าไปข้างหลังนะครับเก็บครีบนี่ไปเหมือนเดิมนะครับ มองข้างล่าง คือซ่อนแขนอ่ะเหมือนเดิมนะครับ อยู่ประมาณทรงประมาณนี้ ให้แขนมันลาบไปกับ ลำตัวเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะให้อยู่ประมาณนี้นี่ โอเคพอ นี่ครับนี่ซ่อนไว้ข้างหลังเสร็จแล้วใช่ไหมหางเสือนะครับอันนี้ก็กางมาให้เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บนี่ เสร็จแล้วอีกหนึ่งฟอร์ม fighter นะครับ <laughs> กลับด้าน ถ้าบินแบบตามเครื่องยนต์จริงมันก็จะบินถอยหลังนะครับ <laughs> แต่แค่แบบเป็นจินตนาการไง มันดูแปลกๆหน่อยเริ่มวายๆใหญ่ละมีฟอร์มหนึ่งฟอร์มสุดท้ายนะคือฟอร์มที่ผมชอบที่สุดเนาะ ที่เป็นเอาไอ้เนี่ยมันเป็นส่วนหัวยานนะครับก็ แกะก่อนปุ๊บ เอาแขนลงไป มันจะต้องกลับด้านกันอ่ะคือเอาห้องนักบินอยู่ข้างล่างของส่วนของยานนะครับแล้วก็เอาเนี้ยมาครอบอีกทีหนึ่งนะครับตัวที่หันไปข้างหน้า ซึ่ง อันนี้เราจะต้องแกะอันนี้มานะครับเป็นส่วนขานะครับปุ๊บ แล้วก็ดันมาข้างหน้านะครับหมุนมาข้างหน้าปั๊บนี่ไปขาละ จากนั้นนะครับปลดปีกกับขาออกนะครับแล้วก็กางมาเพราะว่าคุณจะต้องใช้พื้นที่นะครับในการหมุนชิ้นส่วนนะครับ นี่หมุนลงไปนะครับเอาเนี่ยซ่อนลงไป ทีนี้ เราจะต้องหมุนห้องนักบินกลับด้านด้วยนะครับ ก็จะต้องเอาไอ้ชิ้นแกนเนี่ยนะครับ งัดขึ้นมานะครับเพราะไม่งั้นมันจะหมุนไม่ได้นะครับหมุนห้องนักบินสับไม่ได้นะครับ คือจะเป็นการแปลงร่างคล้ายหุ่นแล้วนะครับแต่ไปอีกฟอร์มหนึ่งแค่นั้นเอง โอเคพอหมุนอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย แขนนะครับเอาสสีเงินทองเนี่ย เสียบกับตรงนี้นะครับคือพับมาข้างหน้านะครับ ปึ๊บนี่ อย่างนี้แล้วก็กดลงไปนะครับให้อยู่ในรูมัน คือทำส่วนลำตัวข้างบนเนี่ยครับให้เหมือนหุ่นนะครับแต่ว่า ไม่ได้ทำเป็นหุ่นนั่นเอง <laughs> งงไหมพับให้เหมือนหุ่นแต่ไม่ให้เหมือนหุ่นนะครับซอสีทองข้างล่างก่อน จากนั้นนะครับ ม้วนลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็หมุนไปที่นี้นะครับ เห็นไหมเป็นแกนหมุนลงไปข้างล่างที่หนึ่งนะครับ ปั๊บ จากนั้นเดี๋ยวคุณเห็นว่ามันมีริมอยู่เล็กๆตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปนะครับ มันจะล็อกอยู่นะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ขานะครับพับมาข้างหน้า แล้วก็ล็อกปีกเข้ากับขาเหมือนเดิมนะครับมันจะมีริมอยู่นี่เนาะ ปึ๊บนี่ ส่วนแขนเราก็ปล่อยโล่งตรงๆยืดตรงไว้เฉยๆนะครับแค่นี้ แล้วก็ตัวเขานี่นะครับหันไปข้างหลัง ครอบ วางส่วนหัวไว้ จากนั้นในตรงนี้นะครับซึ่งเป็นส่วนเท้าเนี่ยหมุนเอาส่วนด้านใหญ่เนี่ยลงไปข้างล่างนะครับ ปึ๊บสุดท้ายนะครับ เอาโล่นะครับชิ้นส่วนที่เป็นโล่เนี่ย ติดตั้งกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โอเค เพียงเท่านี้ก็เสร็จไปอีกฟอร์มหนึ่งนะครับนี่ร่างสุดท้าย โอเค ก็จะดูแปลกตาหน่อยนะครับนี่มันจะเอาขามาเป็นเหมือนแขนกลอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ห้องนักบินจะถูกครอบบังไปโดยมิดเนาะ ดูแปลกๆดีแต่ก็สวยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวแปลงกลับไป fighter แล้วก็แปลงร่างหุ่นดีกว่าเนาะดูซิจะเป็นไง โอเค แปลงกลับมาที่ร่าง fighter เรียบร้อยนะครับ ที่เราจะแปลงร่างสุดท้ายกันก็คือร่าง Mech ก็คือร่างหุ่นยนต์นั่นเอง ก็เริ่มจากเหมือนเดิมนะครับ คือคุณจะต้องปลดแขนกับปีกหลักออกก่อนนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างมัน free move นะครับ ดึงมานิดเดียวนะครับปึ๊บ แล้วเอาไอ้ส่วนข้างหลังนี้นะครับ ซึ่งเป็นโล่เนี่ยออกไปนะครับ ก็ เอานี้คือเคลียร์แหละนะครับ ไม่ก็กด ดันเอานะครับ เอาห้องนักบินดันอ่ะนิดนึงนะครับ ให้มันเผยอมาแล้วเราก็ เอามานะครับวางไว้ จากนั้นแขนนะครับดึงออกมาเอาหัวไหล่ออกมานะครับปึ๊บ ยกมาอย่างนี้ นี่ อันนี้ จากนั้นนะครับ ลิ่มเล็กๆเนี้ยกับรูเล็กนี้นะครับ ก็ใส่สอดเข้าไปนะครับ โอเคทีนี้จะมีคำถามว่าไอชิ้นสีทองนี่นะครับ มันเป็นยังไง มันเป็นยางนะครับ เป็นพลาสติกแบบยืดหยุ่นนะ ไม่ถึงกับพลาสติก 100% อ่ะ คือมันรู้สึกได้มันบิดไปมาได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เอาครีบนี้นะครับ พับกลับเข้าไปข้างในนะครับ ซ่อนไปในแขน ปึ๊บ นี่ โอเค จากนั้นนะครับ เราต้องปลดส่วนขานะ เพราะไม่งั้นเนี่ย การยกชิ้นส่วนไปมามันจะติดขัดนะครับ เอาขาปลดออกมานะครับ จากสลักของมัน ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ จากนั้นนะครับ ก็ แกะ จากนั้นนะครับ แกะปีกกับ ขาต้นขาออกนะครับ แยกจากกันก่อนปึ๊บ นี่ให้ชิ้นส่วนทุกอย่างมันฟรีนะครับ แล้วก็หมุนปีกนี้ไปข้างหลังนะครับ จะได้ไม่เกะกะ นะแบบนี้นะครับ จากนั้น ยกส่วนลำตัวเนี่ยขึ้นมาครอบข้างบนนี้นะครับ หนึ่งครั้งก่อน ขึ้นมาแล้วกดเข้าไปนะครับ ปึ๊บเนี่ยมันจะล็อกของมันนะครับ แล้วเราก็จะเอาส่วนบนนี้มาทับตรงนี้ทีหนึ่งทีนี้ก่อนทับเนี่ย จะต้องหมุนห้องนักบินนะครับ180องศานะครับ เพื่อเอาส่วนหัวไปอยู่ข้างบนแล้วเอาห้องนักบินเนี่ยซ่อนอยู่ข้างล่างแทนนะครับ ก่อนยกก็ไอชิ้นนี้นะครับ หมุนสีทองไอชิ้นสีทองเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วก็ กดเข้ามาก่อนแบบนี้นะครับ จะเป็นส่วนหน้าท้องนะครับ เพราะถ้ามันยกขึ้นมาเนี่ยคุณจะหมุนห้องนักบินไม่ได้นะมันจะติดนะครับ กดมาพับ180องศานะครับ แบบนี้ แล้วก็กดส่วนลำตัวข้างบนเนี่ยลงมานะครับ ทับลงไป ก็จะมีริมอยู่นะเล็กๆอยู่นี่นะครับ กดเนี่ยมันจะล็อกของมันเองนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นส่วนขาเนี่ยนะครับ ก็เสร็จแล้วล่ะ เราก็ที่เหลือคือจัดทรงล้วนๆนะครับ ดึงขาลงมานะครับ ก็เท้านะครับ หมุนด้านทึบเนี่ยข้างหลังนะครับ แล้ว แบะเท้าออกนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ส่วนแขนนะครับ หมุนหัวไหล่นะครับ 180 องศานะครับ เอาด้านทึบมาข้างหน้านะครับ แล้วเอาแขนท่อนล่างนะครับ กดลงมาแบบนี้ แล้วก็จัดทรงนะครับ นี่ครับ เอาด้านเรียบไว้ข้างล่างนะครับ ส่วนด้านนูนไว้ข้างบนนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนหัวนะครับ เอาครีบเขามาเนี่ยนะครับ หมุนมาข้างหน้า ประมาณนี้นะครับ ให้เหมือนภาพดีไซน์ นี่ภาษาอากาศ จบ เสร็จ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ร่างหุ่น แล้วก็เอาโลแกปติดเข้าไปที่หัวไหล่เหมือนเดิมนะครับ ติดได้แค่หัวไหล่ขวานะครับ นี่มันจะทรงนี้ มันจะดู คล้ายๆพวก Armor Core หน่อยๆนะครับ แขนขาจะสูงพอสมควรเลย แล้วก็ตำแหน่งแขนเนี่ยจะอยู่เยื้องไปข้างหลังนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะ เพราะว่ามันจะเกิดปัญหานะครับ คือคุณจะไม่สามารถหมุนแขนท่อนล่างได้นะครับ ถ้าจัดท่าทางไม่ได้ ดังนั้น มันจะต้องมาอยู่ข้างหลังหน่อยนึงนะครับ ถึงจะเนี่ยหมุนได้นะครับ ไม่งั้นจะกางแขนไม่ได้นะครับ เป็นข้อเสีย แล้วก็หัวไหล่ยกได้นะครับ นี่ยกได้เยอะเลยแหละนะครับ 90 องศานะครับ ขามันเป็น2จังหวะอยู่แล้ว เพราะใช้ในการแปลงร่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กางได้สุดแหละนะครับ อย่างที่คุณเห็นรูปแบบแกนนะครับ ไม่ได้เป็นบอลจอยนะครับ ก็กางได้เยอะพอควรนะครับ แล้วก็หมุนได้ด้วย จุดขยับเยอะนะ ไม่ใช่น้อยนะครับ แล้วก็คุณจะเห็นว่าส่วนแกนขาข้างในเนี่ย มันจะมีแกนเป็นเฟืองอยู่นะครับ คือมันใช้ล็อกมุมขาได้นะครับ แล้วก็ขาค่อนข้างฟิตเลย ก็เป็นจุดเด่นดีนะครับ ทีนี้ จะถือปืนยังไงนะครับ คือมืออันเนี้ย มือที่ติดมาตกเครื่องเนี่ย คุณเห็นว่ามันมีรูอยู่นะครับ ใช่ มันแค่เอาปืนเนี่ยรีบมาไปเสียบกับรูที่มือแค่นั้นเองนะครับ แค่นี้ก็ถือได้แล้ว จบ <laughs> ตัวมือก็ แกนมือสามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนมือคือ มันจะเป็นแกนใหญ่ๆนะครับ ก็ดันออกไปเฉยๆอ่ะ เป็นเดือยอย่างนี้เนาะ ก็แปลกดี <laughs> ตรงนั้นก็ไม่มีลูกเล่นอะไรแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะเอา option นะครับ มาติดที่ ตัวหุ่นนะครับ ในร่างนี้ หลักๆมันจะติดที่แขนนะครับ ก็เริ่มจาก อันนี้ก่อนดีกว่า booster นะครับ หรือตัวโดรนนะครับ จะติดที่ปีกก็ได้นะครับ หรือว่าติดที่หลังขาก็ได้นะครับ แต่ถ้าตามภาพดีไซน์มันติดหลังขานะครับ แบบนี้นะครับ ติดกับด้าน ไม่ได้หมายถึงว่าผมติดผิดนะ แต่คือมันบังคับให้ติดอย่างนี้นะ เพราะไม่งั้นมันจะค้ำกันนะครับ พยายามลองแล้วนะครับ แล้วก็ที่แขนนะครับ อันนี้ คุณเห็นว่าตรงนี้มีรูลิ่มอยู่นะครับ ก็เอาไอ้ปืนเนี่ยนะครับ gun pod เนี่ย หนีบกลับเข้าไป อย่างนี้นะครับ นี่อันนี้ไม่ได้ อันนี้มันเป็นอันที่ติดปลายปีกนะครับ อันนี้สีฟิตๆหน่อย เนี่ยอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เอาตัวโดรน booster นะครับ ติดไปที่รูที่แขนเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ เนี่ย มันก็จะเป็นใหญ่ๆหน่อย โอเค เรียบร้อยนะครับ option ติดแขนแล้ว ทีนี้มันจะเหลือ gun pod 2อันนี้นะครับ ติดที่ปีกก็ได้ หรือว่ามาติดที่หัวไหล่นะครับ คือเอาครีบหน้าเนี่ย เหมือนกันนะครับ ก็กลับด้านนะครับ แล้วก็สไลด์ไปเฉยนะครับ ปึ๊บ มันจะไม่มีจุดล็อกอ่ะ มันแค่สไลด์แล้วหนีบไปเฉยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าคงติดได้ไม่นาน เดี๋ยวผมก็น่าจะเริ่มหนีบไปอยู่แล้ว เพราะว่าพลาสติกมันจะเริ่มค่อยๆกางออกนะครับ โอเค นี่แบบนี้เท่เลย แล้วก็ตัวปืนนะครับ อันนี้ สามารถติดที่หัวไหล่ซ้ายได้นะครับ เพราะว่าหัวไหล่ซ้ายเนี่ยจะเป็น รูสำหรับติดปืนโดยเฉพาะนะครับ ก็อันนี้ติด แบบนี้ เก็บปืนไว้ที่หัวไหล่ได้ โอเคครับ ก็หมดกันไปกับรีวิวเจ้า งาน figure ชิ้นนี้นะครับ แล้วอะไร <laughs> ลิ้นพัน ก็ ตัวชิ้นงานนะครับ ใช้ได้นะครับ พลาสติกโอเคนะครับ มีบางส่วนเป็นพลาสติกผสมยางนะครับ ดีไซน์ถือว่าใช้ได้นะครับ ลูกเล่นโอเคดีนะครับ ข้อเสียนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องการติดตั้งอาวุธ gun pod เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ gun pod เนี่ย คือถ้าคุณติดกับรูที่ปีกอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่มีปัญหาหรอกนะ มันใส่ได้ แต่ว่าถ้าคุณเอาไปติดปลายปีกหรือว่าติดที่หัวไหล่อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นแค่การหนีบ ซึ่งพลาสติกอันเนี้ย ผมบอกเลยว่าถ้าหนีบอย่างเงี้ยสักพักเนี่ย มันมีโอกาสแตกนะครับ มันไม่ได้เป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นนะครับเนี่ย เขียนที่เดียวหลุดแล้ว จะเป็นปัญหากลางเนาะ พลาสติกค่อนข้างจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ แต่ไม่มีความยืดหยุ่นเลย อันนี้คือต้องบอกจริงๆ ซึ่ง ผมคิดว่าจริงๆค่ายผู้ผลิตอ่ะ น่าจะทำรูนะครับสำหรับติดอันนี้ไปเลยแบบเดียวกับที่แขนเนี้ย คือใส่แล้วมันกึกให้มันอยู่ไปเลย ผมว่ามันจะดีกว่านะครับ แต่โอเค อย่างนี้เราก็ ติดอย่างนี้ไปก็ได้ แต่ว่าจริงๆผมชอบติดที่ปีกข้างหลังมากกว่านะ มันดูเท่กว่ากันเยอะเลย โอเค สำหรับใครที่อยากหาชิ้นเนี้ย มันก็ในไทยมีไหม แต่ก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยมันต้องพีนะครับ เพราะว่าคนไม่ค่อยรู้จัก <laughs> นะครับ อาจจะหาลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นงานที่โอเคดีมากเลยนะครับ ของในกล่องก็ใช้มาแบบ เอามาแบบใช้รีไซเคิลได้เต็มที่อ่ะ ไม่คิดว่าแม่งใช้คุ้มได้ขนาดนี้นะครับ คู่มือยังใช้ได้เลย โอเค งั้น ติดไม่ไหวละ ขี้เกียจติดละ หัวไหล่แม่งหลุดง่าย โอ้ย ล้มอีก <laughs> ยืนอยู่นะ ไม่ใช่ยืนไม่อยู่นะครับ แค่จัดมุมไม่ถูกแค่นั้นเอง โอเค งั้นคลิปนี้ผมจบเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอคลิปไปนะครับ